สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเตาไม่ใช้แก๊สจากลูกค้านะครับ เตารุ่นนี้นะครับก็ราคา 3,800 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับได้ไปทำขาเพิ่มนะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับก็นี่นะครับลูกค้าได้นำไป ทอดกากหมูนะครับ ตัวนี้ก็ ไฟที่ได้นะครับ สมบูรณ์สวยงามนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ลูกค้าก็นำ น้ำมันหมูนะครับที่ใช้จากการทอดกากหมูนะครับ มาเป็นเชื้อเพลิง ก็เดี๋ยวไปฟัง เสียงการรีวิวจากลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาใช้เตากันนะครับ พ่อบ้านยุคใหม่ สั่งมานะ ผมมาทำให้มันสูงขึ้นนะ ที่ทางร้านทำมันต่ำ ใช้ได้ดีครับ นี่คือ แคบหมูภูเรือแม่แจ๋วนะครับ สุดยอดเลย ใช้ดีครับใช้ดี
นี่นะครับก็เป็นคลิปการรีวิวสั้นๆจากลูกค้านะครับ ซึ่งได้นำเตาตัวนี้ไปใช้งานจริงแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้ออกมาก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ที่ส่งการรีวิวนี้มาให้ได้รับชมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้เตาแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งทำได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ต้องทักเข้ามาที่ ID Line นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ